ปราการเหล็ก
สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับแม่ทัพแดงรุ้งเจน 4ของทีมวุยก๊กนะครับที่มีชื่อว่ากำแพงเหล็กโจหยิน
ปกป้องเมืองและทำลายศัตรู
ความสามารถและ skill ของโจหยินจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับไปรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ
อยากได้เมืองนี้เหรอ ถามข้าโจหยินยินยอมหรือไม่
ในส่วนแรกนะครับเราก็มาดู skill ตอนกลายร่างกันเลยนะครับจะปลดล็อกหลังแปลงคลาสแล้วนะครับยามน้ำแข็ง นี่ก็เป็นตัวอย่างการออก skill นะครับ จะสร้าง damage ธาตุน้ำนะครับ 2,400% แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับทำให้แม่ทัพฝ่ายเราทั้งหมดนะครับได้รับโล่ 200% ของปริมาณเลือดสูงสุดของโจหยิน 200% ของปริมาณเลือดนี่ถือว่าเยอะเลยนะครับเลือดโจหยินยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับโล่ยิ่งหนาขึ้นเท่านั้นนะครับและแม่ทัพทั้งหมดนะครับในทีมก็ได้รับ buff ในส่วนนี้ไปด้วยนะครับแม่ทัพในฝ่ายเราทั้งหมดนะครับที่มีโล่จะได้รับสะท้อน damage 60% และสะท้อน debuff อีก 60% นะครับจำนวน 2 รอบการสะท้อน damage นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับการป้องกันทีมนะครับยิ่งฝ่ายศัตรูโจมตีมาเท่าไหร่นะครับสะท้อน damage กลับไปยิ่งได้รับความเสียหายเท่านั้นนะครับจำนวน 60% ของ damage ที่ได้รับเลยนะครับถือว่าเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับแถมยังสามารถสะท้อน debuff นะครับที่ศัตรูทำใส่กับเราได้อีกถึง 60% นะครับจะทำการล้างเอฟเฟกต์นะครับจำกัด damage แม่ทัพในแถวเดียวกันคนละ 2 อันนะครับเอฟเฟกต์จำกัด damage ที่ศัตรูทำกับแม่ทัพของเราในแถวเดียวกันกับโจหยินนะครับก็จะโดนล้างออกไปนะครับ2อันและจะเพิ่มต้านทานเอฟเฟกต์จำกัด damage แม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับ 60% ต่อเนื่อง 3 รอบจะต้านทานเอฟเฟกต์ที่ศัตรูทำกับแม่ทัพในแถวเดียวกันของเราได้นะครับและจะทำการเพิ่มโบนัส damage สุดท้ายนะครับและเลี่ยง damage สุดท้ายให้กับตนเองนะครับ 30% ตลอดทั้งการต่อสู้อันนี้คือ buff ให้กับโจหยินเองนะครับในส่วนต่อไปนะครับเราก็มาดู skill ประเภทโจมตีทั่วไปนะครับพุ่งปะทะจะทำการโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ1แถวทำ damage ธาตุน้ำ 345% นะครับขณะเดียวกันจะลด damage เพิ่มขึ้นแม่ทัพศัตรูแถวหน้า 10% ต่อเนื่อง1รอบก็หมายถึงว่าลด damage ที่แม่ทัพศัตรูจะโจมตีมาใส่เรานะครับไป 10% นะครับซึ่งในส่วนนี้แม่ทัพใน gen นี้มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ สกิลต่อมานะครับก็เป็นสกิลค่าโกรธนะครับสู้หลังชนฝา เราก็ไปดูตัวอย่างการออกสกิลกันเลยนะครับ
เคลียร์กำแพงเหล็ก เคลียร์กำแพงเหล็ก เคลียร์กำแพงเหล็ก
จะสร้าง damage ธาตุน้ำนะครับแก่ศัตรู1แถวนะครับ 914% ทำให้แม่ทัพพันธมิตรทั้งหมดนะครับได้รับโล่ 15% ของปริมาณเลือดสูงสุดของโจหยิน พันธมิตรทั้งหมดนี่ก็หมายถึงว่าแม่ทัพในทีมของเราทั้งหมดนะครับจะได้รับโล่ 15% ตามเลือดสูงสุดของโจหยินนะครับและแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับจะเพิ่มกินเงินเดือนโทสะนะครับต่อเนื่อง2รอบเราก็มาดูความหมายของกินเงินเดือนโทสะนะครับคือทุกครั้งนะครับที่รับ damage จะสะสม damage ที่ได้รับนะครับ 10% หมายถึงแม่ทัพนะครับแม่ทัพที่ได้รับเอฟเฟกต์อันนี้นะครับจะสะสม damage นะครับที่ได้รับ 10% นะครับเพื่อไปเพิ่มให้กับโจหยินนะครับโจหยินจะกระตุ้นความโกรธในครั้งถัดไปนะครับ damage ที่สะสมจะสูงสุดได้ไม่เกินพลังโจมตี 3,000% ของโจหยินก็คือว่าคิดจากพลังโจมตีนะครับ 3,000% ของโจหยินจะไม่เกินนี้นะครับและจะใช้ปกป้องนะครับแก่แม่ทัพทั้งหมดนะครับยกเว้นตนเองต่อเนื่อง2รอบเรามาดูความหมายของปกป้องนะครับก็จะหมายความว่าในขณะที่มีโล่นะครับจะลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับลดลงนะครับ 10% ทุกครั้งนะครับที่ได้รับ damage ประเภทเดียวกันเอฟเฟกต์ลดความเสียหายประเภทเดียวกันนะครับจะลดลง 5% จะ reset สิ้นสุดแต่ละรอบนะครับก็จะ reset ฝ่ายเรานะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ2คนจะเพิ่มน้ำนิ่งนะครับมีผล1ครั้งน้ำนิ่งนั้นนะครับก็จะหมายความว่าจะกระตุ้นนะครับเมื่อ HP ลดลงในรอบนั้นนะครับปริมาณที่ลดลงจะไม่เกิน 50% นะครับของ HP สูงสุดของตนเอฟเฟกต์ประเภทนี้นะครับจะอยู่หรือเกิดผลได้แค่1ครั้งเท่านั้นในส่วนนี้นะครับจะหมายถึงว่าเมื่อ HP นะครับลดลงนะครับแต่จะลดลงไม่เกิน 50% นะครับของ HP สูงสุดของแม่ทัพที่ติดสถานะนี้นะครับจะไม่ลดลงเกินนี้แล้วนะครับเมื่อถ้าโดน damage ที่แรงๆนะครับก็จะลดไม่เกินนี้นะครับเมื่อติดเอฟเฟกต์นี้อยู่นะครับและจะทำการลด damage เพิ่มขึ้นนะครับของศัตรูทั้งหมด 10% ต่อเนื่อง2รอบ ต่อมานะครับก็เป็นสกิลท่าไม้ตายนะครับ8ประตูกุญแจทอง ก่อนอื่นนะครับไปดูตัวอย่างการออกสกิลกันเลยนะครับ
ปราการเหล็ก ปราการเหล็ก
skill ของท่าไม้ตายนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับ skill ของข้าโกรธเลยนะครับก็จะสร้าง damage ธาตุน้ำนะครับศัตรู1แถว 1,372% นะครับทำให้แม่ทัพพันธมิตรทั้งหมดนะครับได้รับโล่จำนวน 30% ของปริมาณเลือดสูงสุดของโจหยินแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับก็จะทำการเพิ่มกินเงินเดือนข้านะครับต่อเนื่อง2รอบความหมายของกินเงินเดือนข้านะครับทุกครั้งนะครับที่ได้รับ damage จะสะสม damage ที่ได้รับนะครับ 20% เพิ่มให้กับโจหยินนะครับโจหยินจะกระตุ้นความโกรธในครั้งถัดไป damage ที่สะสมนะครับจะสูงสุดได้ไม่เกินพลังโจมตี 6,000% นะครับของโจหยินและจะทำการใช้ปกป้องนะครับแม่ทัพทั้งหมดยกเว้นตนเองนะครับต่อเนื่อง2รอบ ปกป้องนะครับก็หมายถึงว่าในขณะที่มีโล่นะครับจะลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับนะครับลง 20% นะครับทุกครั้งนะครับที่ได้รับ damage ประเภทเดียวกันนะครับ เอฟเฟกต์ลดความเสียหายประเภทเดียวกันนะครับจะลดลงไป 10% นะครับทุกรอบนะครับจะ reset เมื่อสิ้นสุดในแต่ละรอบเลยนะครับฝ่ายเรานะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุด2คนนะครับจะทำการเพิ่มน้ำนิ่งนะครับมีผล1ครั้งน้ำนิ่งนั้นนะครับก็หมายถึงว่ากระตุ้นนะครับเมื่อ HP ลดลงนะครับในรอบนั้นปริมาณที่ลดลงนะครับจะไม่เกิน 50% นะครับของ HP สูงสุดของตนเอฟเฟกต์ประเภทนี้นะครับจะอยู่หรือเกิดผลนะครับได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับและการลด damage เพิ่มขึ้นของศัตรูนะครับทั้งหมด 20% ต่อเนื่อง2รอบค่าจิตสังหารตั้งต้นนะครับ50แต้มออก turn นะครับฟื้นฟูให้ตัวเอง50แต้มถ้าเพื่อนออก turn นะครับจะฟื้นฟู25แต้ม อันนี้ก็จะเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับ สำหรับ skill สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็น skill passive นะครับทำงานร่วมกัน เมื่อเริ่มเกมนะครับแม่ทัพแถวเดียวกันนะครับกับโจหยินนะครับก็จะได้รับการเพิ่มกำแพงเหล็กนะครับกำแพงเหล็กนั้นนะครับก็หมายความว่าเพิ่มขีดจำกัดของโล่นะครับตาม HP สูงสุดของตนเอง 150% นะครับในขณะที่มีโล่นะครับเอฟเฟกต์รักษาและเอฟเฟกต์โล่ที่ได้รับนะครับจะไม่สามารถลดต่ำกว่า 40% เอฟเฟกต์รักษาและโล่นะครับจะไม่ลดต่ำกว่า 40% นะครับอย่างเช่นโดน damage ทำให้โล่ลดเยอะๆนะครับแต่ว่าโล่จะลดได้ต่ำสุดครับ 40% แค่นั้นนะครับเหมือนเป็นการป้องกันไม่ให้โล่ต่ำกว่านี้นะครับและแม่ทัพอีกแถวหนึ่งนะครับแถวที่ไม่ใช่แถวโจหยินอยู่นะครับก็จะได้รับหินแข็งนะครับหินแข็งนั้นนะครับก็หมายความว่าจะเพิ่มขีดจำกัดโล่นะครับตาม HP สูงสุดของตนเอง 90% ในขณะที่มีโล่นะครับเอฟเฟกต์รักษาและเอฟเฟกต์โล่ที่ได้รับนะครับจะไม่ลดลงต่ำกว่า 20% ก็จะคล้ายๆกับเอฟเฟกต์เมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นแถวเดียวกับโจหยินจะได้ตาม HP สูงสุด 150% นะครับ แต่ถ้าคนละแถวนะครับก็จะได้แค่ 90% นะครับและโล่นั้นนะครับจะไม่ต่ำกว่า 20% นะครับ ซึ่งแถวที่ไม่ได้อยู่กับโจหยินจะได้น้อยกว่านะครับ และตลอดการต่อสู้นะครับ ตนเองจะได้รับยึดมั่นนะครับ ตลอดทั้งการต่อสู้ ตนเองก็หมายถึงว่าโจหยินนะครับ จะได้รับยึดมั่นนะครับ ยึดมั่นนะครับ ก็หมายความว่าในขณะที่มีโล่นะครับ จะลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับนะครับลง 45% 45% นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ได้รับ damage ประเภทเดียวกันนะครับ เอฟเฟกต์ลดความเสียหายประเภทเดียวกันจะลดลง 5% นะครับ จะ reset เมื่อสิ้นทุกรอบนะครับ เอฟเฟกต์ลดความเสียหายประเภทเดียวกันก็หมายความว่าเมื่อเราโดน damage ที่เป็นการโจมตีประเภทเดียวกันนะครับ อย่างเช่น การโจมตีแบบแผดเผาแบบนี้นะครับ เมื่อโดนประเภทเดียวกันหลายๆ ครั้งนะครับ ก็จะลดลงทีละ 5% นะครับ ก็จะทำให้ความต้านทานของโล่นั้นลดลงไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับรอดชีวิตโจหยินและแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับได้รับ damage ทั้งหมดนะครับน้อยลงไป 10% นะครับก็หมายความว่าต้านทาน damage 10% นะครับและเมื่อแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับได้รับการรักษาหรือโล่นะครับโจหยินจะได้รับเอฟเฟกต์ 50% ของจำนวนนั้นทุกรอบนะครับจะกระตุ้นได้ 6 ครั้งนะครับหมายความว่าถ้าเพื่อนนะครับในทีมแถวเดียวกันนะครับได้รับการรักษาหรือโล่นะครับโจหยินก็จะได้แบบนั้นด้วยนะครับแต่ได้แค่ 50% ของเอฟเฟกต์แบบนั้นนะครับและเมื่อแม่ทัพนะครับในแถวเดียวกันลงมือนะครับก็หมายถึงว่าออก turn โจมตีนะครับโจหยินนะครับจะได้รับ1 turn นะครับเป็น turn พิเศษนะครับและจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีนะครับและพลังป้องกันของแม่ทัพทั้งหมดนะครับในทีมเลยนะครับ 20% ต่อเนื่อง 3 รอบด้วยกันนะครับทุกรอบนั้นนะครับจะกระตุ้นได้เพียงแค่1ครั้งนะครับก็หมายถึงรอบละครั้งนะครับและเมื่อแม่ทัพในแถวเดียวกันตายนะครับจะกระตุ้นท้าความตายทุกรอบนะครับจะกระตุ้นได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายของท้าความตายกันนะครับฟื้นชีพแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับและมอบคัดลอกเอฟเฟกต์ buff ประเภท status 8 อันของโจหยินให้กับแม่ทัพที่ฟื้นคืนชีพนั้นด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าโจหยินนั้นสามารถชุบแม่ทัพในแถวเดียวกันให้ฟื้นคืนชีพมาได้นะครับและจะมอบ buff ที่เหมือนกับของตัวเองนะครับให้กับแม่ทัพที่ฟื้นคืนชีพนั้นมาด้วยนะครับอันนี้ถือว่าโกงสุดๆไปเลยนะครับและเมื่อโจหยินนะครับถูกโจมตีจะมีโอกาส 30% นะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันของฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ 15% และจะลดพลังโจมตีและป้องกันของศัตรูลงตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเพิ่มนะครับถ้าเราเพิ่ม 15% ก็จะลดให้ศัตรูลง 15% เช่นเดียวกันนะครับเป็นระยะเวลา 2 รอบและทุกรอบนั้นนะครับจะกระตุ้นสูงสุดได้ถึง 6 ครั้งด้วยกันนะครับค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูการออก skill ของโจหยินนะครับในการต่อสู้กันดีกว่านะครับ
ปราการเหล็ก
เมื่อถึงตาโจหยินโจมตีนะครับจะโจมตี skill ท่าไม้ตายออกไปนะครับก็จะทำ damage และทำให้แม่ทัพที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับได้รับเอฟเฟกต์กินเงินเดือนนะครับและยังมีเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับอย่างเช่นเอฟเฟกต์น้ำนิ่งนะครับกับยึดมั่นนะครับซึ่งทีมเราจะได้รับเหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อโจมตีเสร็จสิ้นแล้วนะครับทีมของเราทั้งหมดเลยนะครับก็จะได้รับโล่จำนวนหนึ่งนะครับและแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับจะได้รับกำแพงเหล็กนะครับลักษณะของเอฟเฟกต์ skill จะเป็นรูปโล่นะครับอยู่หน้าแม่ทัพนะครับ
ดาวรวมเป็นหนึ่ง
เมื่อเราลองมาดู buff นะครับที่ตัวแม่ทัพของเรานะครับ ตัวแม่ทัพของเรานะครับก็จะได้รับกำแพงเหล็กนะครับและก็ยังมียึดมั่นนะครับ และก็มีกินเงินเดือนค่านะครับ และก็น้ำนิ่งนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ buff ที่แม่ทัพของเราได้รับนะครับ จะเห็นว่า damage สะท้อนขึ้นรัวๆเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับแม่ทัพโจหยินนั้นนะครับเป็นตัว buff โล่นะครับที่ดีที่สุดใน gen นี้แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มีดีที่โล่อย่างเดียวนะครับการโจมตีนั้นก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับในการเสริมโล่นั้นนะครับเสริมโล่ให้กับตนเองและแม่ทัพในทีมนะครับซึ่งจะเน้นหนักไปในแม่ทัพที่อยู่แถวเดียวกันนะครับโล่ของโจหยินนะครับนั้นจะมีความสามารถในการลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับนะครับสรุปง่ายๆนะครับคือลดทอน damage ที่ได้รับได้ดีมากเลยนะครับในส่วนที่น่าสนใจนะครับจะอยู่ที่ skill passive นะครับเมื่อแม่ทัพในแถวเดียวกันลงมือนะครับโจหยินนะครับจะมีโอกาสที่จะได้รับ1 turn พิเศษแบบฟรีๆเลยนะครับก็คือสามารถออกไปตีได้ฟรี1ครั้งนะครับและจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันให้แม่ทัพทั้งหมดนะครับ 20% นะครับต่อเนื่อง3รอบนะครับและเมื่อแม่ทัพในแถวเดียวกันตายจะกระตุ้นท้าความตายในท้าความตายนี้นะครับจะสามารถฟื้นคืนชีพแม่ทัพที่ตายได้นะครับฟื้นคืนชีพยังไม่พอนะครับยังมอบเอฟเฟกต์นะครับ status ของตนเองให้กับแม่ทัพที่ตายไป8อันด้วยกันนะครับและเมื่อโจหยินนั้นถูกโจมตีนะครับก็จะมีโอกาส 30% นะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันให้กับฝ่ายเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับสรุปว่าโจหยินนั้นนะครับทั้งป้องกันทั้งโจมตีนะครับทั้งชุบชีวิตนะครับทั้งสะท้อน damage และอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับเกือบจะครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโจหยินนั้นครบเครื่องจริงๆนะครับที่เป็นตัว buff ให้กับทีมนะครับทีมไหนนะครับที่มีโจหยินนะครับอุ่นใจได้แน่นอนนะครับว่าทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ในส่วนตัวผมชอบนะครับเพราะเห็นการสะท้อน damage ที่คู่ต่อสู้ได้รับแล้วถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากใครชอบสายป้องกันนะครับ ก็คงไม่พลาดที่จะนำโจหยินไปไว้ในทีมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ